สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้วันนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วฮะเราพักอยู่ที่โรงแรม Fortune D เพื่อนๆ Fortune D เราเพิ่งมาถึงนี่ รถเราเพิ่งจะจอด Fortune D บรรยากาศ อ่ะชมบรรยากาศเมืองอันนี้ข้างหน้าเป็นโรบินสันนะเพื่อนๆอืมบรรยากาศ เราเพิ่งจะมาถึง อ่ะเพื่อนๆชมบรรยากาศโรงแรมนะ Fortune D นะฮะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาติดต่อโอเปอเรเตอร์ Fortune D อ่ะเดี๋ยวเราติดต่อโอเปอเรเตอร์ นี่บรรยากาศ มุมกาแฟ อาหารเช้า เดินเข้ามาก็ เข้ามาที่โซนโอเปอเรเตอร์เลยฮะ มีอาหารเช้าไหมพี่เอ๊ะ พี่เอ๊ะมีอาหารเช้าไหม Fortune D นะฮะเราพักครั้งแรก ซี พี เอส ประเทศไทยอาจรีวิวหน่อยนะไปทั่วทิศเที่ยวทั่วไทยเราก็ อ๋อเขามีภาษาจีนสำหรับคนไทยอ่านนักท่องเที่ยวอ่านจะได้เป็น คำแปลเดียวกันใช้เอกสารอะไรบ้างครับบัตรประชาชนเนาะ
ใบขับขี่
ใบขับขี่บัตรประชาชนได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยไม่มี อ่ะมีลิฟต์ไหมฮะลิฟต์มีไหมมีสิมันหลายชั้นเออเมื่อกี้ลืมนับชั้นกี่ชั้นนะคะ
มีหกชั้นค่ะ
หกชั้น นี่ถือเรามาครับ มาครั้งแรก
ชั้นหกจะเป็นเตียงคู่ยาว
โอเคเราเราเราของพี่ชั้นไหนเนี่ย
ของพี่ชั้นสี่ค่ะ
โอ้ชั้นสี่โอเคเนาะชั้นสี่ฮะ
เดี๋ยวรบกวน
โอเค ก็เราต้องยื่นบัตรประชาชนนะฮะเพื่อนๆแล้วก็ ลงชื่อเซ็นนะฮะ โอเคเราได้เบอร์ห้องละ เลขที่ออกนะฮะอยู่ชั้นสี่ Fortune D นี่เราพักอยู่ที่นี่เพื่อนๆฝรั่งนักท่องเที่ยวเต็มเลยเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆ ชมบรรยากาศข้างบนเนาะนักท่องเที่ยวเต็มเลย เข้ามาเราก็จะเจอลิฟต์ นักท่องเที่ยวฝรั่ง อ่ะเราห้องสี่ศูนย์เจ็ดนะเพื่อนๆโอเคอ่ะ โอเคเพื่อน เปิดแอร์ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็เข้ามาในโรงแรมนะฮะ เราพักอยู่ที่ Fortune D นะครับ จังหวัดตากนะฮะก็คือ แม่สอดนะฮะจังหวัดตาก ก็เดี๋ยวเราพาให้ชมบรรยากาศนะฮะของ ห้องพัก ก็ background พื้นสีเขียวเนาะไฟอ่อน มีปลั๊กเสียบไฟให้ นะฮะ ห้องก็ถือว่าไม่ได้กว้างนะครับเพื่อนๆนี่มุมห้องน้ำ มุมห้องล็อก เตียงตรงกลางนะฮะ นี่ก็จะเป็นมุม ทีวีเนาะ ทีวี เคาน์เตอร์กระจก นะครับแอร์มีโคมไฟอยู่ด้านบนกระจก แล้วก็มี เอ่อเป็นแนวกระจกม่านกั้นนะครับ นี่ก็เป็นตู้เย็นมินินะครับ ก็ไม่ได้ใหญ่นะฮะห้อง อ่าโอเค มองไปบรรยากาศด้านนอกนะฮะ เราก็จะเห็นห้างนะฮะ โรบินสันฝนเริ่มตกปล่อยๆนะห้างแมคโคร นะครับก็อยู่แหล่งเศรษฐกิจด้วยนะฮะ หกชั้นนะเพื่อนๆก็อยู่ในเมืองเลยนะฮะบรรยากาศ ของโรงแรมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ตรงมุม ห้องมุมกว้างๆนะนี่เป็นแนวกระจกเพื่อนๆแนวกระจก โคมไฟนะฮะ มีแก้วน้ำให้สองใบนะฮะมีโทรศัพท์ นะครับ นี่ก็ คำเตือนนะครับ ในตู้เย็นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะฮะ ก็จะมีน้ำให้หนึ่งขวดเนาะโอเคน้ำหนึ่งขวด มีที่ทิ้งขยะ นะฮะ มองภาพกว้างนะครับ มุมเตียงนะครับมุมเตียง โอเคแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นโซน ระเบียงข้างนอกเนาะ ระเบียงเปิดระเบียง โอเค ก็จะเป็นระเบียง นะครับแล้วก็มี คอมแอร์อยู่ด้านบนเนาะ ก็กั้น ด้วย เหล็กเนาะเราก็ออกมามุมระเบียง ยืนอยู่ใต้คอมแอร์เนาะมีมุมกว้าง โรงแรม เดี๋ยวเราดูชมบรรยากาศห้องน้ำ ว้าวก็เป็น background สีขาวเพื่อนๆนะครับ ชักโครก ซิงค์น้ำ กระจก แล้วก็ ราวแขวน นี่ก็เป็นมุม อาบน้ำนะครับฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับ background สีขาวนะเพื่อนๆ กั้น ด้วย ม่านพลาสติกสีขาวก็ก็กว้างอยู่นะ อืม เปิดเป็นไอเดียนะเพื่อนๆที่ทำแนวห้องน้ำ นะฮะ กว้างอยู่เพื่อนๆกว้าง เนาะ โอเคก็ รีวิวนะครับ จากป๋าจอร์จอินดี้ นี่ไม่แน่ใจนี่อ๋อติดเสียบ ตรงซิงค์น้ำเลยเผื่อเผื่อใครจะ ทำภารกิจเสียบชาร์จแบตไปด้วย โอเคนะฮะเราพักอยู่ที่ อ่า Fortune D นะครับ โรงแรม Fortune D ครับป๋าจอร์จอินดี้ก็พักอยู่ที่โรงแรม Fortune D นะฮะจังหวัด ตากนะฮะแม่สอดเราก็มาทำงานแล้วก็ รีวิวโรงแรมนะครับเราเข้าไปจังหวัด แต่ละจังหวัดก็รีวิวเลยเพื่อนๆติดตามในช่องป๋าจอร์จอินดี้นะฮะโรงแรม เผื่อเพื่อนๆหลายๆคนไปจังหวัด เป้าหมายเดียวกันก็จะมีโรงแรมให้เพื่อนๆได้ไปเลือกนะฮะก็เป็นคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะครับจากช่องป๋าจอร์จอินดี้ นะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับในช่องป๋าจอร์จอินดี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป๋าจอร์จอินดี้นะฮะทำคลิปดีๆหรือมีประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ติดตามชมโอเคครับขอบคุณครับ bye สวัสดีครับ bye